ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันเวลาก็ผ่านพ้นไปเร็วพอสมควรพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อีกแล้วและพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่า ผ่านไป และในที่สุด หมดเดือนแล้วก็หมดปี ตอนนี้ก็ให้เราตระหนักว่า เราอยู่ใต้ วันเวลา พระเป็นเจ้าอยู่เหนือเวลา แล้วก็ เป็นพระเป็นเจ้าที่คอยดูแล ลูกๆของพระองค์ ที่เป็นมนุษย์ที่รู้ตายเนี่ย ตายในโลกนี้เพื่อจะได้ไปอยู่กับพระองค์ พระองค์ก็ต้องใช้ ทุกอย่าง ทุกวิถีทางทุกโอกาสเพื่อจะช่วยทุกคนให้รอด อันนี้เราต้องเข้าใจถึงความรักของพระองค์ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็เล่าถึงเรื่องพระเยซูเจ้าทรงไล่ผีออกจากเด็กคนหนึ่ง แล้วก็ ที่ต้องไล่ก็เพราะว่าพวกสาวกไปแล้ว ไล่ไม่ออก บางทีจะแลบลิ้นให้ด้วยก็ไม่รู้แหละ สาวกก็กลัวแล้ววิ่งกลับมามันทำไมไล่ไม่ออกและให้พระเยซูเจ้าไล่มันก็ออกไปทันที แล้วเขาก็ถามว่าทำไมทำไมพระองค์ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้พระองค์ก็บอกว่าพวกเขานั้นไม่มีความเชื่อไง ถ้ามีความเชื่อเล็กๆน้อยๆทุกสิ่งก็เป็นไปได้ ฉะนั้นก็ เราก็เห็นความเชื่อ ใน ชีวิตประจำวันของเรา หลายครั้งเรามีความเชื่อเราสามารถทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง ทำไมคนอื่นเขานอนฉันมาวัดได้โอ้โหนี่เป็นอัศจรรย์ ทำไมคนอื่นไม่แก้บาปทั้งปีทั้งชาติแล้วฉันมาแก้บาปนี่ก็อัศจรรย์เพราะความเชื่อ ทำไมคนอื่นเขาไม่เมตตาคนที่เคราะห์ร้ายแต่ทำไมฉันทำก็เพราะความเชื่อไงล่ะครับพี่น้อง ในนิทานอีสปก็มีพูดถึงเรื่องสิงโตตัวหนึ่งที่ไปจับหนู แล้วก็จะทำท่าก็จะกินนะหนูก็อ้อนวอนของไว้ชีวิตของฉันเถอะสักวันหนึ่งฉันอาจจะได้มีโอกาสทดแทน ไอ้สิงโตตัวนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าเลยจะมาช่วยข้าได้ แล้ววันหนึ่ง มี เรื่องเกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าสิงโตเนี่ย ถูกล่าแล้วก็ ถูกมัดไว้ ที่ต้นไม้ คนที่มัดนั้นกำลังไปหากรงจะมาใส่เจ้าสิงโตตัวนี้แหละ ไอ้เจ้าหนูเดินผ่านมาอ้าวนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่ก็เลยเว้งไปใช้ฟันที่แหลมคมของมันเนี่ยกัดเชือกให้เร็วที่สุด และในที่สุดเชือกนั้นก็หลุดออกมาได้ พี่น้องลองวาดภาพลองดูว่าวันนั้นไอ้เจ้าสิงโต มันเรียนอะไรบ้างอะ เรียนบท บทเรียนที่สำคัญมากก็คือ แม้ คนอื่นจะ ไม่มีความสำคัญเท่าไหร่ในสายตาของเราแต่ทุกคนนั้นสามารถที่จะช่วยเราได้ และพระเยซูเจ้าก็สอนบรรดาศิษย์ของพระองค์ในวันนี้ในบทอ่าน ว่า ความยิ่งใหญ่นั้นไม่มีอยู่ไม่ไม่สำคัญอะไรเลย ความใหญ่ของมันก็ไม่สำคัญในสิงโตว่ะ แล้วคนเราที่ ที่วางกล้ามเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญอะไร พระองค์บอกว่า ถ้าท่านมีความเชื่อ เท่ากับเม็ดมัสตาร์ด ก็ ไม่มีอะไรที่จะท่านจะทำไม่ได้ นี่ต่างหากพี่น้อง พระเยซูเจ้าได้เตือนอัครสาวกในวันนั้นก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ความเชื่อของเรานั้นทำอัศจรรย์ได้ และเราจะต้องให้มันคงอยู่กับเราจนกว่าชีวิตจะหาไม่ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์